สวัสดีทุกคน สวัสดีพี่อ้อยค่ะ
สวัสดีโอ๊ตค่ะสวัสดีเพื่อนๆด้วยค่ะ
ค่ะ โอ๊ตมีคำถามจะให้พี่อ้อยเขาเล่าให้ฟังว่าเขาคิดยังไงกับคำถามตรงนี้นะคะ ติดต่อกับฝรั่งนะคะ ผู้ชายทุกคนเหมือนกันแหละ เราเน้นฝรั่งแล้วกันนะทำไมว่าต้องพูดย้ำๆซ้ำๆอ่ะ
อืม
เพราะว่าอะคิดว่าการที่เราติดต่อกับผู้ชายประเทศไหนก็ไม่แตกต่างกันน่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคนน่ะ
อืม
มันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นเลยอ่ะ มีแค่สี่คำถามนี้ไม่เยอะนะคะ คำถามที่หนึ่ง
โอเค
คุยกับฝรั่ง คุยกับผู้ชายมาสักพักหนึ่งแล้ว เหมือนจะดีนะ วันดีคืนดี ฮีบอกว่าเราเลิกกันเถอะ เพราะว่าเธอดีเกินไป
อืม
<laughs> จบ <laughs> คิดว่าไง
อืมมันคุ้นๆนะ <laughs> คำถามนี้มันคุ้นๆนะเขาเป็นคนพูดเราก็ต้องยอมรับนะเนาะว่าเขาไม่ต้องการที่จะ
เอาจริงเอาความรู้สึกจริงๆ สมมติผู้ชายพี่อ้อยอ่ะผู้ชายคบคบคบกันมาแล้วแบบ
คบกับเราแล้วอะ ฮะ
you you
เออ
ไอว่า you ดีเกินไปสำหรับไอ เราไปกันต่อไม่ได้อ่ะ
อืม
you ไปหาคนใหม่ดีกว่าที่ดีกว่าที่ดีกว่าไอเนี่ย
อืม อืม อืม
พี่อ้อยจะยังไง
ผู้ชายน่ารักนะพูดจาแบบไม่ให้ผู้หญิงรู้สึกว่าเสีย self เลยอ่ะเขาพูดเพื่อให้เรารู้สึกดีแต่ภาพรวมก็คือกูอยากเลิกกับมึงอ่ะมึงไม่อยากคบกับมึงแล้วอะไรประมาณอย่างเนี้ยนะ
เออ
ก็มันคุ้นๆมันคุ้นๆเหมือนกับที่ไม่เคยได้ยินมาแหละก็แหมคบกับเราก็ไม่พูดอะไรสักทีเราก็พูดเองเลยเขาก็พูดประมาณเนี้ยแหละเป็นเรื่องที่ผู้ชายอยากเลิกอะแหละ
ยื้อไหม
ไม่ยื้อไม่ยื้อคือคนที่เนี่ยเขาจะต่างคนคนที่เป็นผู้ชายต่างชาติเขาจะต่างจากคนไทยเนาะเขาถึงกับอ้าปากพูดแล้วก็หมายความว่าเขาไม่มีอะไรเหลือแล้วอะไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากจะคบต่อ
อืม ก็ปล่อยเขาไปเนาะ หาใหม่เนาะ
อืม
เสียใจแป๊บนึงอะ
อืม เรายังมีค่าหาต่อไป
เออ เสียใจแป๊บนึงไม่เป็นไร
อืม
หาใหม่
อืม
ไม่ต้องไปยื้อนะคะ
อืม อืม
คำถามที่สอง เขามาหาที่ไทยเจอกันครั้งแรก เราไม่พูดนะว่าติดต่อกันนานแค่ไหนยังไงไม่รู้
อืม
ไม่เป็นไร
อืม
ก็มาหาเจอกันครั้งแรกแล้ว แล้วก็ดีอยู่ด้วยกันเนี่ย อาจจะวันเดียวหลายวันแล้วแต่เลยนะคะ
อืม อืม
ดีแล้วเนี่ย ตัวเราผู้หญิงก็คิดไง ติ้งต่าง
อืม
ติ้งต่างว่าก็ชอบเขาแหละ ก็รู้สึก
อืม
เอ้ย เขาต้องเลือกฉันแน่เลยอ่ะ
อืม
ปรากฏว่า
อืมอืม
ฮีก็กลับประเทศฮีไป ฮีก็หายไปเลยจ้า เราก็ส่งข้อความทักทายติดต่ออะไรไป ฮีก็ไม่ตอบไม่อะไร
อืม
อาจจะอ่านบ้างไม่อ่านบ้าง
อืม
แต่สิ่งหนึ่งคือ
อืม
ฮีหายไปเลย ยังไง
อืม อืมอย่างนี้มีเยอะนะ พวกกะล่อนทั้งหลายเนี่ย มันก็มีจำนวนไม่น้อยคิดว่านะมีจำนวนไม่น้อยที่เขาติดต่อผู้หญิงไทยหลายๆคนคราวนี้ฉันไปหาคนนี้หรือตอนขากลับถ้าไม่ได้ให้เราไปส่งสนามบินอาจจะยังไม่ได้กลับไปหาอีกคนหนึ่งคือเขาเองเขาก็ต้องการเลือกจริงๆแล้วพูดถึงการเลือกไม่ใช่เรื่องผิดเราก็เหมือนกันถ้าเรามีโอกาสเลือกเราก็ต้องเลือกอะเนาะมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเขามาเจอกับเราแล้วเมื่อกลับไปแล้วหรือว่าเมื่อเขาจากเราไปแล้วเนี่ยเขาไม่ต้องการติดต่ออะไรกับเราก็หมายความว่าเขาไม่ต้องการที่จะคบกับเราอีกต่อไปแล้วนั้นเราก็ไม่ควรที่ไปยื้อเขาหรือเราก็ไม่ควรจะไปพยายามที่จะตามเขากลับมา
อืม
หมดเวลาของเขาแล้ว
เห็นด้วยเห็นด้วยเลย ไม่ติดต่อก็คือเขาไม่อยากต่อไง ก็ปล่อยเขาไป ที่สำคัญ อันนี้สำคัญมากเลยนะ ขีดเส้นใต้เอาไว้ <laughs> เราอย่าติดต่อแค่คนเดียวดิ
อืม ใช่ถูกต้อง
เพราะเรายังไม่ได้เลือกใครเหมือนกัน
อืม อืม
เราก็ยังดูดูมาเดทมาเดท
เราต้องเลือกเราต้อง อืม
มาเจอ ยังไม่ได้ตกลงจะคบ
อืม อืม
การคบก็ยังไม่ใช่ว่าจะเป็นแฟนหรือเปล่า คือคบเพื่อดู
อืม
เพื่อทำความรู้จัก แต่เนี่ย
อืม
แค่ครั้งแรกแล้วเขาก็หายไป ก็บายบาย
อืม
เขาบายเราก็บายเหมือนกันนะคะ
อืมผู้หญิงเราก็ชอบคิดดีอะนะเขาจะป่วยหรือเปล่าเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่าเขาจะอะไรยังไงหรือเปล่าไม่ต้องไปคิดอะไรมาก
<laughs> เออ ไม่ต้องคิดต่อถ้าเขาหายเออ
อืมเขาจะเป็นอะไรก็แล้วแต่คือเขาไม่ติดต่อเรา
ถ้าเขาหายก็ปล่อยไปเลย เขาเป็นอะไรกันแล้วแต่ใช่ไหมเรื่องของเขา
อืม
<laughs> ต่อไปนะจ๊ะ ฝรั่งที่ติดต่อด้วยเนี่ย บอกว่าเป็นทหารติดต่อไม่สะดวกเลย
อืม
กำลังอยู่กลางสนามรบ บอกว่าแบบเนี้ย
<chuckles>
ฉันอยู่กลางสนามรบอยู่ฉันติดต่อไม่ได้
อืม อืม
ไม่สะดวกที่จะติดต่อ ก็เลยติดต่อบ่อยๆไม่ได้
อืม
อย่างเงี้ย อ่ะ
อืม
ว่าไง
ส่วนมากแล้วอะถ้าพูดทหารแล้วพูดแบบเนี้ยมักจะเป็นสแกมที่เขาลองคุยกับเราสนุกสนุกดีเพราะว่าเขาคุยกับหลายคนเขาจะได้มีเวลาไปคุยกับคนอื่นบ้างถ้าเขาสนใจเราจริงๆเขาหาวิธีติดต่อเราเองแหละเขาหาวิธีที่จะคุยกับเราเอง
คิดง่ายๆนะ เอาแบบง่ายๆเลยนะ
อืม
ตามสถานการณ์
อืม
ตามสถานที่
อืม อืม
ถ้าคุณอยู่กลางสนามรบ มันอันตรายไหม แล้วคุณจะมีกระจิตกระใจมาส่งข้อความอะไรหาใครไหม แค่เอาตัวรอดให้รอดมันยังยากเลยไหม
อืม อืม
อันนี้คือจริงๆความเป็นไปได้นะ ถ้าพูดมาแบบอยู่กลางสนามรบเงี้ย แล้วจะมาติดต่อเงี้ย
อืม
ให้คุณคิดให้ได้เลยว่าไม่ใช่แหละ
อืม
หมอ บอกเป็นหมอ กำลังอยู่ห้องผ่าตัดตอบไม่ได้
อืม อืม
อันนี้ความบ้าจริงๆนะ หมอผ่าตัด
อืม
ผ่าตัดกำลังรักษาชีวิตคนไข้จะมาเล่นโทรศัพท์มือถือหรอ มันต้องคิดถึงความเป็นจริง ความเป็นไปได้จริงๆแล้วคนที่บอกว่าฉันเป็น
อืม
ฉันเป็นอะไรนะ มีอาชีพอะไรมั่งพี่อ้อย
อยู่ในเหมืองอืมทำ
อยู่ในเหมืองอ่ะอยู่ในเหมือง
เหมือง อยู่ขั้นแท่นเจาะ
อ่ะอยู่แท่นเจาะอ่าอยู่แท่นเจาะขุดเจาะน้ำมันตอบไม่ได้ไม่สะดวกมันก็ต้องนึกถึงความเป็นจริงอยู่ท่ามกลางสถานที่ที่
ขุดเจาะน้ำมัน อืม อืม
ดูเหมือนจะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์หรือเปล่า
อืม เป็นเวลาทำงานของคนอ่ะอืม
หรืออะไรที่เป็นเวลาทำงานที่มันจะต้องเสี่ยง
อืม
หรือมันจะต้องใช้มือใช้เท้าใช้ให้นึกถึงภาพอ่ะอยู่แท่นขุดเจาะสมมุติอยู่แท่นขุดเจาะกำลังควบคุมหนึ่งแท่นขุดเจาะเสียงดังถ้ากำลังขุดเจาะมันต้องมีอยู่ในโพรงคุณ
อืม อืม
ใครจะเอาโทรศัพท์มือถือควักขึ้นมาแล้วก็มาแชทในขณะที่กำลังอยู่ในโพรงหรือกำลังปีนป่ายหรือยังไง
อืม อืม
มันมีเหรอมันจะตกช่องตายเลยไหมหรือยังไง
อืม อืม
มันก็ต้องนึกถึงจุดนี้ด้วยนะมันไม่ใช่การ์ตูนนะ
อืม อืม
ข้อมูลพวกนี้คิดได้เลยว่าความเป็นจริงอ่ะมันอยู่ตรงไหนถ้าคุณคิดว่าก็เป็นจริงไปได้อันเนี้ยคุณกำลังแก้ตัวให้ผู้ชายแล้วก็กำลังละเมอละเมอเพ้อพก
อืม อืม อืม
อ่ะสุดท้ายนะคะเขาบอกว่าฉันจะทำนั่นทำนี่ทำนู่นสัญญากันสัญญิงสัญญาเยอะแยะมากมายพี่ว่าไงฝรั่งให้คำสัญญาหลายอย่างนั่นนี่นู่น
จะทำนู่นทำนี่คือยังไง
หลายอย่างเลยมันแล้วแต่จะนึกได้ว่าจะสัญญาอะไรอ่ะผู้ผู้หญิงก็ดีใจใช่ไหม
อืม อืม คนคนจริงๆเขาก็ไม่พูดคำสัญญาใดๆเขาก็จะทำเลยทำเลยไม่ต้องสัญญา แล้วก็ไอ้คำสัญญาโดยเฉพาะอย่างยิ่งอยู่คนละโลกขั้วโลกเนี่ย มันไม่มีความเป็นไปได้หรือไม่มีความหมาย
ใช่
คำว่าคำสัญญา ระหว่างคนที่อยู่ต่างแดนอืมตราบใดที่ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันมันมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้
โอ๊ตเนี่ยนะตัวโอ๊ตเลยเนี่ยไม่ต้องมาว่าจะหาสามีหรือหาแฟนต่างชาติหรือคนไทยใดๆเอาตัวโอ๊ตเนี่ยแค่เป็นคนทั่วๆไปคนรู้จักเป็นเพื่อนก็ตามโอ๊ตไม่เชื่อในคำสัญญาใดๆโอ๊ตเชื่อจาก
อืม
สิ่งที่เขากระทำโอ๊ตเชื่อการกระทำใครมาคุยอะไรกับโอ๊ตเนี่ย
อืม อืม
เออฉันสัญญา ไม่ต้องสัญญา โอ๊ตจะดูในสิ่งที่คนคนนั้นทำมากกว่า
อืม อืม
อย่าสัญญาตัวโอ๊ตเองเนี่ย โอ๊ตไม่รับปากใครในสิ่งที่โอ๊ต ไม่แน่ใจว่าโอ๊ตทำได้ แต่สิ่งที่โอ๊ตพูดออกไปคือสิ่งที่โอ๊ตทำและถ้าสิ่งที่พูดแล้วทำไม่ได้โอ๊ตจะบอกและขอโทษส่วนใหญ่สิ่งที่พูดออกไปคือทำได้ถึงพูด
อืม อืม
อะไรที่ทำไม่ได้คือจะบอกไม่รู้ไม่แน่ใจทำไม่ได้หรืออาจจะ
อืม อืม อืมลองดูก่อน
สามีโอ๊ตเนี่ยที่เลือกเขาอันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งที่โอเคมากๆเขาบอกว่าจะมาหาโอ๊ตก็บอกว่าอยู่สัญญากับไอได้ไหมว่าอยู่จะมาเขาบอกไม่ไอบอกว่าไอมาคือมาแต่ไอไม่สัญญาเพราะถ้าสัญญาไปแล้วแล้วไอทำไม่ได้ยูเสียใจเขาไม่สัญญา
อืม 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 <chuckles>
หมดแล้วคำถามวันนี้พี่อ้อยมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อืม ไม่ค่ะโอ้วันหน้าเราจะมาเจอกันใหม่นะคะกับคำถามอะไรแบบนี้เราอยากเอาคำถามของเพื่อนๆนะคะมาออกสื่อแล้วมาคุยใครอยากจะใส่คำถามมาเพื่อให้เรามาออกสื่อเขียนเข้ามาค่ะ
จริงจริงจริง
หรือมีคำแนะนำอะไรบอกเรามานะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆที่แวะมาให้กำลังใจเราสองคนแล้วเรามาเจอกันใหม่นะ
ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีพี่อ้อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ